เอาเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสคริปต์ King Legacy นะครับ ก็เรียกง่ายๆคือมาแจกสคริปต์ King Legacy นะครับ ก็เป็นอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ King Legacy เลยนะครับ อ่า มันจะมีหาคีย์ด้วยนะครับสคริปต์ค่ายนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแปะเอ่อคลิปสอนหาคีย์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับผมก็ อันนี้ก็ผมสอนไว้แล้วนะครับผมที่ใต้คลิปนะครับ สอนหาคีย์เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะวางคีย์ของวันนี้ให้นะครับผม แล้วเราก็กดส่งตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค ค่าคีย์ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปดูคลิปที่ใต้คอมเมนต์นี้ครับผมจะทำคลิปสอนไว้อยู่นะครับ สอนเอาคีย์ของสคริปต์ค่ายนี้นะครับ อ่านี่ก็อัปเดตมาแล้วนะครับ น่าจะฟาร์มโลกใหม่แล้วนะครับ เกาะใหม่นะ เพราะว่ามันอัปเดตนะครับ นี่ อันนี้ก็ auto up stat เอ้ยไม่ใช่ auto skill นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เลือกเปิด auto farm ไปเลยนะครับ นี่ คือ King Legacy อัปเดตเนาะ ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันเอ่อ สี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะทุกคนนะ นี่นะครับสคริปต์ก็ใช้ได้นะครับ หรืออาจจะเล่นตัวรันนินจาเท่านั้นนะครับ มันถึงจะต่อยให้นะ ลองไปใช้กับตัวรัน F ดูนะครับ อันนี้พี่ใช้ตัวรันนินจานะครับ อืม มันก็เลยต่อยให้นะครับ มันจะมีตัวรันบางค่ายมันไม่ยอมต่อยให้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปโลกสองให้ดูนะครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โลกสองแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเอ่อรันสคริปต์ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะฟาร์มให้ดูนะครับ อันนี้เราก็กดรันไปเลยนะครับ พอดีคีย์เราใส่ไปแล้วนะครับ คีย์เนี่ยมันก็หนึ่งวันนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่เราก็เลือกอาวุธได้ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นดาบนะครับ อ่า เลือกเป็นดาบไป ตรงนี้ก็เปิด auto skill นะครับ ใครอยากเปิดก็เปิดไปนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ auto farm นะครับ แล้วก็เปิดฟาร์มเลเวลไปเลยนะครับ นี่ ดูฮะ นี่ครับ ตีชิวๆนะครับ อันนี้พี่ยังไม่ได้ฟาร์มเวลตันเลยนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันฟาร์มเกาะใหม่ได้หรือยังนะครับ แต่ว่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าสคริปต์ของค่ายนี้เนี่ย มันจะอัปเดตตลอดนะครับผม ก็คือ King Legacy อัปเดตปุ๊บ มันก็จะอัปเดตตามนะครับ นี่เลย อันนี้มีตีบอสด้วยนะทุกคน ดูนะครับ อ่า แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันแบบฟาร์มแบบว่าเลเวลตัน สี่พัน หรือยังนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นเงาหนวดขาวนี่ทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะขอมาปรับอันนี้ก่อนนะครับ ปรับให้มันสูงขึ้นนะ เพราะว่ามันโดนมอนตีตายนะครับ ถ้าเราใช้เงานะครับ ผมก็แนะนำให้ปรับประมาณสัก สิบสาม ไม่ก็ สิบสอง นะครับ นี่ สิบสาม ตีไม่โดนนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ถึงนะ อ่ะ เดี๋ยวผมปรับประมาณสักสิบ อ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง นี่แหละ ยังตีไม่โดนอีกเหรอ <laughs> ขนาดใช้เงาเลยนะเนี่ย อ่ะ ผมปรับเป็นสิบเอ็ดนะทุกคน อ่า นี่ครับ สิบเอ็ด ก็ตีโดนมอนแล้วนี่ครับผมก็เปิดตีไปยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ auto farm น่าจะเร็วที่สุดแล้วนี่ครับของเขาเนาะ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ ชิวๆครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราจะเอ่อ มา อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ มารีวิวฟังก์ชันนะครับ นี่ มันจะมีตีบอสเรือตี เจ้าทะเลนี่ครับ แล้วก็ ตี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไคโดนะครับ อ่ะ ตรงนี้คืออัพ stat หรืออัพเลเวลนะครับ ของผมยังไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวผมจะเลือกให้มันอัพทีละห้านะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะอัพอะไรนี่ครับ เราก็เปิด หน้าเมนูขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาดู status ของเรานะครับ เอ่อ ผมจะอัพเป็นผลไม้นี่ครับผม แล้วก็เปิดตรงนี้ไป นี่มันก็จะเพิ่มให้แบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้แหละนะครับผม ใครอยากอัพดาบก็เปิดอัพดาบไปนะครับ อันนี้มันก็จะอัพให้นะครับ เวลาที่เลเวลมันเลื่อนนะ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ครับ อืม ประมาณนี้นะทุกคน ชิวๆครับผม อันนี้ผมก็กะว่าจะฟาร์มให้มันจนถึงเกาะใหม่แหละนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาฟาร์มจริงๆนะครับ นี่เลย ตีแบบ อันนี้ผมกอคลิปนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตีไคโดกันนะครับ ถามว่าผมใช้เวลามันใช้เวลานานไหมก็ไม่นานนะครับ ฟาร์มเร็วอยู่ ไอเร็วไม่เร็วเนี่ยมันก็อยู่ที่เราด้วยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมจะมาเอ่อเปิดอันนี้นะครับ เรากดมาที่เวอร์สองแล้วก็เปิดอันแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเสกไคโดให้นะครับ ก็คือมันจะเอาลูกแก้วใส่ให้นั่นแหละนะครับ อ่า ถ้าอยากตีไคโดก็เปิดสองอันนี้นะครับ ผมมันก็จะไปตีไคโดให้นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมีลูกแก้วก่อนนะทุกคนเออ ถ้ามันไม่มีลูกแก้วมันก็จะไปตีเอ่อตัวโครงกระดูกให้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะ มันจะ drop ลูกแก้วไคโดนะครับ นี่ฮะ มันก็มีคนมาช่วยอยู่คนนึงแหละ แต่ผมโปไง <laughs> ถือมีดฟันหัวเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอกอคลิปให้มันเร็วขึ้นแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ ดูคลิปแบบเร็วๆนี่ครับผม นี่เลยใช้ได้จริงๆนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคน นี่เลยนี่ครับผม จะตายแล้วอีกนิดเดียว โอเค นี่นะครับผมไคโดก็ตายไปที่เรียบร้อยนี่ครับ ใครอยากจะตีไคโดต่อก็เปิดสองฟังก์ชันนั้นเลยนี่ครับ ฟังก์ชันแรกเสกนะครับ ฟังก์ชันสองวาร์ปไปตีนะครับ แต่ว่ามันต้องกดไปที่โวสองนะทุกคน โอเค ในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็คงต้องไปแล้วแหละนะครับ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันฟาร์มเกาะใหม่ได้ไหมนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย